คะซื้อบ้านที่เยอรมัน10 กว่าล้านเป็นยังไงบ้างย้ายเข้าอยู่ได้เลยไหมอะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกันจ้า แต่เดี๋ยวจ้าต้องขับรถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไป ดูกันจ้ะว่าบ้านจะเป็นยังไง ไป ขับรถกันขับจากบ้านเก่านี้ไปบ้านใหม่ประมาณ7 นาทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย ถึงแล้วจ้า สวัสดีค่ะ Jaja in Germany จ้า มาแล้วมาพบกับพี่น้องนะคะ ทุกๆคนอีกแล้ววันนี้จะพาไปดูจ้าไม่ได้พาเข้าครัวนะจ้าจ้าจะพามาชมบ้านใหม่จ้าทุกคน มาดูกันว่าซื้อบ้านที่เมืองนอกเข้าอยู่เลยไม่ได้นะจ้า ซื้อแล้ว ยังจะต้องซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ บ้านราคาตั้ง10 กว่าล้านแต่อยู่ไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะจ๊ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงจ้า นี่เป็นบันไดขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราจะไป ชั้นนี้ก่อน นี่ก็จะลงไปห้องใต้ดินนะคะ นี่ยังเป็นของเก่า ที่เขามีไว้ พาดูห้องนี้ก่อน นี่จะเป็นห้อง รับแขก ที่มีอยู่เก่า นี่ก็จะเป็นห้องนอน ค่ะ เข้ามานี่ก็จะเป็น ห้อง ครัว เอ้ย ไม่ใช่ห้องครัวน่าจะเป็นห้องกินข้าว แล้วก็จะมีเทอเรส ให้ออกมา นอกบ้านแล้วก็มีสวนนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นสวน ไปจนสุดรั้วขยะตรงนั้นนะคะ นี่ก็ฝั่งนี้ก็ตรงรั้วเขียวๆเนี่ยของเรา นี่ก็การาชี อันนี้ก็บันไดลงไป ห้องใต้ดินด้านหลังป่าไอเนี่ยจำได้ต้นโทงเทงอะ ที่มันเป็นเหมือนหลอดไฟอะ ที่บ้านนอกตอนเป็นเด็กเยอะมาก บ้านทุ่งบ้านสวน ที่นี่เรียกเอามาขายเนี่ยเรียกฟิซาลิสเนี่ย แกะออกมาแล้วมันเป็นผลไม้ฟิซาลิส Ja, guck mal, das ist ja Physalis, ne? นี่ถังน้ำ ถังน้ำเอาไว้ใส่น้ำรดผักจ้า ตรงนี้มีกอไผ่ด้วย เนี่ยกอไผ่จ้า เดี๋ยวมุมนี้จะมานอน <laughs> อาบแดด พาไปดูอีกห้อง นี่ก็จะเป็น ของเก่าเขาที่ยัง เอาไว้นะคะยังไม่ได้เอาออกไปหมด ฝงหลอดไฟ นี่ก็จะเป็นประตูทะลุไปห้องครัว เนี่ยเดี๋ยวต้อง ปรับปรุงซ่อมแซมใหม่หมดเลย อันนี้เป็นห้องเก็บ ของเก่านะเดี๋ยวต้อง ซ่อมปรับปรุงใหม่หมดเลย เดี๋ยวก็จะ ทะลุออกมา ที่บริเวณด้านหน้าเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะมีอีกห้องนอนหนึ่ง ไว้รับแขก อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำให้แขก นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเก่าของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สมัยก่อนสีเขียวโมเดิร์น แต่เราจะรื้อ ออกหมดเลยเราจะทำใหม่ อันนี้ก็เป็น ดูเช่นนะฝักบัว แต่เราจะ รื้อออกหมดเลยเราจะทำใหม่นะคะ เดี๋ยวจาจะพาลงไป ดูห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินจะกว้างมาก ห้องนี้ เป็นห้องเก็บโอเหม็นน้ำมัน ห้องเก็บน้ำมันนะคะดูสิ เก่าแก่ นี่คือถังน้ำมัน เราก็จะเอาออกนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมัน ก็จะมีห้องนี้ใต้ดินชอบมากเลยกระจก หน้าต่างบานเบ้อเริ่ม ต้นไม้ด้วย ถ้ามีตังเหลือจะทำเป็นห้องปาร์ตี้ และก็อีกห้องนี้เราจะทะลุกำแพงออกนะคะให้สองห้องเนี่ย มัน เชื่อมหากันเป็นห้องกว้างไปเลย ก็มีห้อง ฝั่งนี้จะมีประตูทะลุออกไปตรงบันไดด้านหลังที่สวนนะคะ แต่เราจะไม่เปิดเพราะว่าประตูมันยังชำรุดอยู่ ทุกอย่างต้องปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมใหม่หมดเลยนะคะ ซื้อบ้านเมืองนอก เป็นแบบนี้ ห้องนี้ก็จะมี นี่ เป็นห้องไว้ใช้เก็บ ของกินของใช้อะไรก็แล้วแต่ นะคะ เขาทำไว้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรื้อออกใหม่เราจะทำใหม่หมดเลย แต่ชั้นไม้เนี่ยดี น่าจะไม่ทิ้งเราจะเก็บไว้เดี๋ยวทาสีทำอะไร แต่ง ก็ยังมีห้องนี้อีกห้องหนึ่ง เนี่ยห้องนี้ตากผ้า นะคะ เป็นห้องเก็บ เครื่องไฮซุง เครื่องทำความร้อนเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูชั้นบน จากเคลเลอร์ขึ้นมาก็จะเป็นตัวบ้าน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นบนกัน ชอบบันไดไม้มากเลย ตรงนี้ก็จะมีระเบียง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งห้อง ห้องนอน ใต้หลังคา ก็ห้องสำหรับเด็กถ้าใครมีเด็ก มีลูกนะคะ ก็ใต้หลังคาเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นห้องเล็กๆสำหรับ เครื่องซักผ้า ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องใต้หลังคาเหมือนกัน หน้าต่าง นี่นะคะ ห้องอาบน้ำนี่ก็จะทะลุมาห้องครัว Wohnzimmer ห้องรับแขก ของชั้นบนนะคะ กว้างมาก ห้องกินข้าวห้องรับแขก มันก็จะเป็นในครัว แต่จะเป็นติดหลังคาเหมือนกัน แต่ในครัวฝั่งนี้เขามีไว้แล้วนะคะของคนที่อยู่เก่าเขาเพิ่งทำใหม่ แต่เราก็จะ รื้อออกนะคะ เราไม่ชอบเราจะทำใหม่ เราจะทุบผนังออก แล้วก็เพิ่มในครัวให้เขาแล้วก็มีระเบียงนะคะของชั้นบน เนี่ยก็จะมองเห็นสวน เป็นยอดต้นไม้ของเรา ระเบียงก็กว้างของชั้นบน ก็หมดแล้วค่ะ มีแค่นี้แหละ แต่ต้องปรับปรุงต่อเติมกว่าจะเข้าอยู่ได้ ก็น่าจะเป็นปีหน้า หมดแล้วก็จะลงไป ชั้นล่าง หมดแล้วพามาดูแค่นี้จ้าวันนี้ เดี๋ยวไว้ปรับปรุงต่อเติมจะพามา ชมใหม่นะจ้า